สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยาเรนจะมาแจ้งข่าวนะคะ หลังจากที่ยาเรนหายหน้าหายตาไปนานนะคะ ก็คือครอบครัวของยาเรนได้สูญเสียคนอันเป็นที่รักของครอบครัวนะคะ ก็คือพ่อปู่ของยาเรนเองนะคะ ท่านได้จากไปตั้งแต่วันที่ 28 มีนาที่ผ่านมานี่เองนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมา มันก็อยู่ในช่วงระยะทำใจนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ยาเรนไว้อาลัยให้กับพ่อปู่นะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆนะคะ ทุกคนมันก็เลยทำให้ยาเรนไม่ได้ออกมาทำคลิปหรือลงคลิปอะไรเลยนะคะ หลายวันที่ผ่านมานะคะ คือมันทำใจยากมากๆนะคะ คือมันกระทันหันจริงๆนะคะ ยาเรนก็เลย ไม่อยากออกมาถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็มานั่งร้องไห้หน้ากล้องนะคะ ยาเรนก็เลยต้องใช้ระยะเวลาในการทำใจ หลายวันหน่อยนะคะ ทุกคน คือตอนนี้ สภาพจิตใจมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคน มีบางวันร้องไห้บ้าง บางวันก็ไม่ได้ร้องนะคะ พยายามเข้มแข็งนะคะ ก่อนหน้านี้มันก็ พอนึกถึง มันก็จะร้องไห้นะคะ ทุกคน <coughs> ยาเรนไม่อยากร้องไห้ให้ทุกคนเห็นนะคะ เพราะว่า ยาเรนไม่ค่อยชอบ emotion แบบนี้นะคะระหว่างที่ร้องไห้แล้วก็มาอัดคลิปนะคะ ยังไงยาเรนต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีช่วงที่ติดขัด ในช่วงเวลาที่ถ่ายคลิปนะคะ ก็คือพ่อปู่เนี่ยเป็นคนที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับยาเรนนะคะ ตั้งแต่ยาเรน มาแต่งงานอยู่ที่ตุรกีนะคะ ยาเรนก็ได้อยู่บ้านเดียวกันกับพ่อปู่มาตั้งแต่ตอนที่มาถึงเลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นยาเรนก็อายุแค่ 20 ปีเองนะคะ จนตอนนี้ 28 ย่าง 29 นะคะ คือเราอยู่ด้วยกันมานานนะคะ ทุกคน บางคนอาจจะคิดว่าก็แค่พ่อปู่ใช่ไหมจะโศกเศร้าอะไรขนาดนั้น แต่คือความสัมพันธ์ของแต่ละคนแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน คือยาเรนอยู่กับพ่อปู่แม่ย่านี่คือเหมือนพ่อแม่แท้ๆเลยนะคะ ท่านก็รักยาเรนเหมือนลูกสาวแท้ๆนะคะ ทุกคนมันก็เลย เป็นอะไรที่ ทำใจยากมากๆนะคะ ทุกคน ขอโทษด้วยนะเดี๋ยว <coughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ยาเรนก็เลย <coughs> นี่แหละทุกคน พอยาเรนพูดถึงมันก็จะสะเทือนใจหน่อยนะคะทุกคน ยาเรนไม่เคยคิดนะคะว่าจะรักใครได้เหมือน พ่อแม่ของเรานะคะ มันยังทำใจ โอเคค่ะทุกคนยาเรนกลับมาแล้วนะคะยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะที่ก่อนหน้านี้ ยาเรนร้องไห้ต่อหน้ากล้องนะคะคือยาเรนไม่ค่อยชอบเลยนะคะบรรยากาศแบบนี้คือไม่อยากให้ทุกคนต้องมาเห็นมุมอะไรแบบนี้นะคะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ รับแต่ความสนุกสนานในคลิปนะคะยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็คือท่านได้จากไปแล้วเนาะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทำใจนะคะ ก่อนหน้านี้ยาเรนได้แจ้งไปว่าพ่อปู่เริ่มมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ ช่วง 2-3 วันก่อนที่ท่านจะเสียนะคะ มันมีการติดเชื้อแทรกซ้อนนะคะก็เลยทำให้อาการแย่นะคะทุกคนก็เลยนั่นแหละค่ะก็เป็นสาเหตุให้ท่าน ได้จากเราไปนะคะ ซึ่งมันทำใจยากมากๆค่ะทุกคนแต่ มันก็เป็นเรื่อง ปกติของชีวิตนะคะทุกคนมีเกิด แล้วก็มีการจากไปแบบนี้เนาะเราก็ต้องพยายามทำใจนะคะช่วงนี้ก็ทั้งสามีทั้งแม่ย่านะคะ เราก็อยู่ในช่วงทำใจนะคะ คือยาเรนเนี่ยอยู่ที่นี่มานะคะทุกคนคือไม่เคยคิดเลยนะคะว่าการย้ายมาอยู่ต่างประเทศมาอยู่กับครอบครัวสามีเราจะอยู่ได้สุขสบายหรือท่านจะรักเราเหมือนลูกหรือเปล่าแต่คือยาเรนอยู่ที่นี่นะคะคือมีความสุขมากๆค่ะปู่คือคนสำคัญของยาเรนเลยนะคะ คือยาเรนมาอยู่ก็คือเด็กมากๆท่านดูแลเหมือนลูกสาวแท้ๆคนหนึ่งเลยค่ะแล้วยาเรนก็รักท่านเหมือนพ่อเลยนะคะทุกคนซึ่งยาเรนก็ไม่เคยคิดนะคะว่า เราจะ สามารถรักใครเนี่ยได้เหมือนพ่อหรือว่าแม่แท้ๆของเรานะคะ คือมันเป็นอะไรที่ทึ่งนะคะทุกคนว่าเราจะสามารถรักใครได้แบบนี้คือมันไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วเรารักเลยนะคะทุกคนการที่เราอยู่ด้วยกันมันมีความสัมพันธ์มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันนะคะมันก็เลยก่อเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็เป็นความรักนะคะ นั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างเสียใจมากๆนะคะทุกคน แต่ยาเรนก็หลังจากนี้ยาเรนก็จะพยายามทำคลิปลงนะคะคือคนเรามันต้องเดินหน้าต่อไปอะเนาะ ยาเรนไม่อยากจะเศร้าไปในระยะเวลานานๆนะคะทุกคนมันก็จะค่อยๆเข้มแข็งขึ้นนะคะเราก็จะสู้ๆเนาะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของยาเรนผ่านช่วงเวลาที่โศกเศร้านี้ ให้มัน ผ่านไปเร็วๆด้วยนะคะ ทุกคนยากแต่เราก็จะผ่านมันไปให้ได้นะคะ ทุกคนยังไงยาเรนต้องขอบคุณนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ส่งข้อความมา บางคนยาเรนก็ไม่ได้ตอบนะคะ ไม่ได้คุย เพราะ เวลาที่ยาเรนเศร้าๆยาเรนจะไม่ค่อยได้พูดคุยหรือโต้ตอบกับใครนะคะ ยาเรนต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคนที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ถามไถ่กันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะครอบครัวยาเรนขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย